รู้ว่าไม่ดีแต่ก็ยังทำ รู้ว่าเป็นกรรมแต่ก็ยังก่อ รู้ว่าบาปแต่ไม่รู้จักพอ คนเราก็เป็นแบบนี้หนอ รู้ทุกอย่างแต่ไม่รู้จักห้ามใจตัวเอง พบกันอีกเช่นเคยกับช่องบัวชาแนลนะครับ ช่องที่รวบรวมเรื่องราวธรรมะ คติสอนใจ ไม่ว่าจะเป็นข้อคิดกฎแห่งกรรมต่างๆ ที่เราได้นำมาให้กับทุกๆท่านได้รับฟังกันครับ ความเข้าใจของคนฆ่าตัวตาย ชีวิตหลังตาย ตัวใครตัวมัน ใช้คำว่า ความเข้าใจ แทนที่จะใช้คำว่า ความเข้าใจผิด เพราะไม่อยากทำเป็นผู้รู้ในเรื่องความตาย โดยเฉพาะเรื่องจิต ซึ่งแต่ละศาสนามีความเชื่อไม่เหมือนกัน และแม้แต่ในศาสนาเดียวกัน คนเราก็มีความเชื่อและความรู้ที่แตกต่างกันอยู่ ผมชอบฟังและชอบอ่านประสบการณ์ของคนที่ตายแล้วฟื้น และคนระลึกชาติได้ โดยที่ตัวเองเป็นชาวพุทธ มีความรู้และความเชื่อแบบชาวพุทธ ระยะหลังมานี้ ดูเหมือนคนไทยนิยมฆ่าตัวตายกันมากขึ้น ข่าวว่าคนไทยฆ่าตัวตายมีจำนวนอยู่อันดับต้นๆของโลก และสังเกตจากข่าวว่า มีคนนิยมฆ่าตัวตายตามที่นิยมฆ่าคนอื่น เช่น ลูกเมีย และแม้แต่สุนัขเลี้ยงให้ตายตามกันไปด้วย คงคิดว่าเมื่อจะตายทั้งทีก็ขอให้มีคนและสิ่งที่รักไปอยู่ด้วยกัน เหมือนที่เคยอยู่ในโลกนี้นั้นกระมัง ในทางพุทธศาสนา และเท่าที่ได้ฟังและได้อ่านเรื่องคนตายแล้วฟื้น หรือเรื่องคนระลึกชาติได้ คือตายแล้วไปเกิดใหม่ และระลึกได้ว่า ชาติก่อนตนเป็นใคร มีแต่บอกว่าคนตาย ไม่ว่าจะตายแล้วฟื้น หรือระลึกชาติได้ ล้วนแต่ไปคนเดียว ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีลูกเมีย ไม่มีลูกผัว และไม่มีสิ่งใดๆที่รักเป็นพิเศษ ติดตามไปด้วยเลย แม้แต่ยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆ ก็ไม่มีติดตัวไปด้วย คนที่ตายแล้วฟื้นบอกว่า ตนไปในสภาพตอนจะตาย นุ่งผ้าผ่อนอย่างไร ก็ไปในสภาพนั้น ส่วนใครจะเปลือยกายไปอย่างไร ก็ไม่เห็นมีใครบอกรายละเอียดในเรื่องนี้ ที่แน่ๆ คือไม่มีคนแต่งยศไป ส่วนพระสงฆ์ได้ฟังคำบอกเล่าว่า ไปในสภาพพระสงฆ์ทั่วไป คือนุ่งสบง ห่มจีวรอย่างพระสงฆ์ทั่วไป เท่าที่ได้ฟังคำบอกเล่าจากชาวพุทธที่ตายแล้วฟื้น หรือที่ระลึกชาติได้ มีเหมือนกันอย่างหนึ่ง คือมีคนนำทาง ซึ่งมักจะเรียกว่า ยมบาล มีการเดินทาง บางคนไปพบสภาพของนรก มีกระทะกำลังต้มน้ำเดือดปุดๆ มีต้นงิ้ว มีการปีนป่ายอยู่ คนนำทางมักจะมีร่างกายสูงใหญ่กว่าตนมาก สรุปว่าคนที่ตายไป ล้วนแต่พูดตรงกันว่า ตนไปคนเดียว ไม่มีลูกเมีย หรือลูกผัว หรือพ่อแม่ หรือมิตรสหายไปด้วยเลย และดูเหมือนตัวเองก็ไม่คิดถึงใครด้วย จึงอยากจะคิดว่า คนตายไม่มีเพื่อนคู่คิด ไม่มีคนรักใคร่ชอบพอกันเป็นพิเศษ เดินทางไปด้วยกัน เป็นการเดินทางไปคนเดียว แสดงว่าคนตายมีแต่จิต ตามประสาชาวพุทธ ซึ่งมีความรู้แบบชาวพุทธ ก็เลยคิดว่า จิตมีสภาวะเป็นเอกจร คือท่องเที่ยวไปเพียงลำพัง คนและสิ่งของรอบกาย เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลัง ถ้าเป็นสิ่งที่แสวงหาได้ ก็เรียกว่า ทรัพย์สมบัติ หรือยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าเป็นสิ่งที่หวงแหน ก็เป็นกิเลส ถ้ายึดมั่นถือมั่นว่า เป็นตัวกู เป็นของกู ก็เป็นกิเลสชนิด อุปทาน พระพุทธเจ้าท่านแยกแยะให้เห็นมากมาย ส่วนกิเลสที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ โดยเฉพาะความเกิดหรือชาตินั้น พระพุทธเจ้าเรียกว่า ตัณหา ตัณหานี่แหละ มีสภาวะเหมือนยางเหนียว บาลีใช้คำว่า สิเนหา มีลักษณะเป็นพลังงาน ยึดโยงให้มีภพชาติ คือให้มีการเกิดใหม่ คงอธิบายได้เท่านี้แหละ ถ้าพูดมากไปกว่านี้ ก็จะเป็นการเดา หรือคิดเอาเอง เพราะเรื่องนี้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต บอกว่าจะรู้ได้ด้วยฌาน หรือสมาธิเท่านั้น และคนที่อธิบายได้ดีที่สุด ก็มีแต่พระพุทธเจ้า ซึ่งเชี่ยวชาญในฌาน และมีความเป็นพุทธะเท่านั้น เห็นหลวงพ่อหลวงพี่หลายรูป พยายามอธิบายเรื่องจิตเป็นตุเป็นตะ นึกเป็นห่วงว่าท่านจะลืมคำสอนเรื่องอจินไตยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเรื่องที่เหนือวิสัยของความคิด อจินไตยนั้นมีสี่เรื่อง คือ 1. เรื่องพุทธวิสัย วิสัยของพระพุทธเจ้า 2. เรื่องฌานวิสัย วิสัยของฌาน 3. เรื่องกรรมวิบากวิสัย เรื่องของผลกรรม และ 4. เรื่องโลกจินตา หรือความคิดเรื่องโลก ถ้าหลวงพ่อหลวงพี่ไม่ลืมคำสอนเรื่องอจินไตย ของพระพุทธเจ้า ก็จะไม่พูดเพ้อเจ้อให้ฟังเป็นเรื่องเฉยๆ อย่างที่เป็นกันอยู่บางท่าน เพื่อพูดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็อุตส่าห์เพิ่มธรรมะเข้าไปในคำสอนเสียเอง เมื่อฟังไปฟังไป ก็กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิโดยไม่รู้ตัว พระอานนท์ท่านโชคดีที่พระพุทธเจ้าปรามไว้ทัน ไม่อย่างนั้น ท่านก็คงจะอธิบาย ปฏิจจสมุปบาท ตามที่ท่านเข้าใจว่าเป็นเรื่องง่ายๆไปแล้ว คำอธิบายคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องปฏิจจสมุปบาท เมื่ออธิบายตามแนวคิดของท่านพุทธทาสภิกขุ ก็ดูเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย แต่นั่นเป็นคำอธิบายปฏิจจสมุปบาท ที่เกิดภายในชาติเดียว หรือในขณะจิตหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่คำอธิบายแนวข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งท่านพุทธทาสภิกขุ พยายามที่จะไม่อธิบายไปทางนั้น เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไม่จำเป็น ทั้งที่ท่านไม่เคยปฏิเสธการตายแล้วเกิดอีก หรือชาติก่อน ชาติหน้า แต่เมื่อพิจารณาพระดำรัส ที่ตรัสแก่พระอานนท์ว่า ปฏิจจสมุปบาท ไม่ใช่เรื่องที่ปุถุชนจะเข้าใจได้ง่ายๆ เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง และเพราะไม่เข้าใจในปฏิจจสมุปบาท เราจึงเวียนตายเวียนเกิด ในสังสารวัฏอยู่ยาวนาน ดังนี้แล้วก็เอะใจว่า คำอธิบายปฏิจจสมุปบาทให้เข้าใจง่าย คงไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาท ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นแน่ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ปฏิจจสมุปบาท ไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจง่าย เพราะแค่เรื่องวิญญาณเกิดขึ้นอย่างไร ก็มีปัญหาให้ขบคิดแล้ว เพราะปฏิจจสมุปบาท อธิบายว่า วิญญาณในนามรูปขันธ์ห้า ก็อย่างหนึ่ง แต่มีวิญญาณอีกอย่างหนึ่งที่เกิดจากสังขาร สังขารในที่นี้คือบาปบุญ และสิ่งที่ไม่เป็นบาปและบุญ ซึ่งคงจะหมายถึงกรรมนั่นเอง เมื่อวิญญาณเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยาก จึงมีผู้คิดว่า มีจิตอีกชนิดหนึ่ง แยกต่างหากจากวิญญาณในขันธ์ห้า และเพิ่มปฏิจจสมุปบาทเข้ามาอีกข้อหนึ่ง ซึ่งการเข้าใจอย่างนั้นเป็นการเสี่ยงที่จะเห็นจิตหรือวิญญาณเป็นอัตตา ตามแบบพราหมณ์นั่นเอง การเห็นจิตเป็นอย่างนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่ง เป็นการเห็นจิต เป็นอัตตาอันถาวร เป็นนิรันดร์อย่างลัทธิอื่นๆ ซึ่งจะนำไปสู่การอธิบายอนัตตาและนิพพาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ เมื่อพิจารณาจากคำบอกเล่าเรื่องตายและฟื้น และเรื่องระลึกชาติได้ ก็เห็นชัดว่า จิตมีสภาวะเป็นเอกจร เดินทางเพียงลำพัง จริงๆเพราะไม่เคยเห็นใครเล่าว่า เมื่อตายไป ไม่ว่าจะตายแล้วฟื้น หรือตายแล้วเกิดใหม่ มีใครไปด้วยเลย มีแต่เล่าว่าไปคนเดียว และไม่มียศถาบรรดาศักดิ์พิเศษกว่าใคร มีแต่เล่าว่ามีคนนำทาง แต่บุคคลผู้นั้นก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็เลยเป็นห่วงคนฆ่าตัวตายทั้งหลาย ที่ฆ่าลูกและฆ่าสุนัขเลี้ยง ให้ตายไปพร้อมกับตน เกรงจะคิดไปเอง หรือเข้าใจว่า ตนสามารถพาคนอื่นไปสู่ปรโลกได้ เมื่อตายไป ตัวเองก็จะไปเพียงลำพัง ไม่มีลูกเมีย และสัตว์เลี้ยงใดๆติดตามไปด้วย และคงจะไม่มีการคิดถึงใครๆ และสิ่งใดๆทั้งสิ้น การฆ่าคนอื่นก่อนตาย โดยหวังว่าจะพาเข้าไปด้วย น่าจะเป็นการทำบาปมากกว่า จะไม่เป็นผลดีแก่วิญญาณตัวเองแต่อย่างใด